สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวยะออนทัวร์อีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พาน้องนะครับกินข้าวครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำพี่น้องได้เมนูตำบักถั่วพี่น้องครับผมมา จัดการพี่น้อง นี่พี่น้องตำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องโอ้โห ไม่ใส่ครกหน่อยพี่น้องไปเทครับ ตำเองพี่น้องเผ็ดๆเหมือนเดิม อ่ะพี่น้องกับแกล้มครับผมนี่ นี่หมกปลาซิวพี่น้องหมกปลาซิวหมกปลาซิว นะครับโอ้ย นี่พี่น้อง เทเลยดีกว่าหมกปลาซิวใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องโอ้นี่อีกหมกหนึ่ง หมกหนึ่งพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง หมกปลาซิว นี่ปลาซิวอ่าวพี่น้องหมกปลาซิวอ่าว นี่อีกพี่น้อง เครื่องแน่นๆไปปลาทู อีกตัวหนึ่งนี่แต่ว่าอยากกินข้าวสวยนะพี่น้องบ่ได้มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเหนียวนะครับ บ่ได้ซื้อมาพี่น้องนะเขาสิบ่ถนัดข้าวเหนียวปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าแถวบ้านว่ายาเพิ่นสุรินทร์ศรีสะเกษเพิ่นกินข้าวสวยเนาะแถวแถวบ้านนะครับมาทีนี้ จัดเทเรียบร้อยวางของเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องพาพี่พาน้องลงมือกินข้าวครับผมไปครับ ข้าวสวยพูนๆพี่น้องนี่แหละ ถ้วยน้อย แซ่บบ่นี่ อืม อ่า อืม พริกหน่อยๆนี่เผ็ด อืม ผักขะแยงหอม อือฮะ ปลาซิวอ่าว อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืมพี่น้อง ปลาซิว หอมหอม หมกใส่ผักขะแยงเนาะ อืม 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 กินเป็นโตเป็นโตเลย ตำหมกทั่วพี่น้องกบปิ้งกบทอดปลาดุกปลาเนาะ กินยังกับข้าวพี่น้องตำหมกทั่วเนี่ย ปลาทู อืม บักเขือพี่น้อง เนาะ บ่อยากกินบะโตพี่น้อง ยกเว้นหัวนะครับ ตำถั่วแซ่บ วางมันโหลดปลาทู อืม อืม มาครับมาครับพี่น้อง มาครับมาครับพี่น้องลุงปานะอาสู่โซนครับผม ตำถั่วกระเบายะใส่ปากไป อืม อืม หมกปลาซิว อืม เนาะ ปลาขะแยงเนาะ หอมหอม อ่ะพี่น้องคำยังไงนี่อืม อืมเกลือ อืม พี่น้องเผ็ดหลายเกี่ยวข้าวกินน้ำแล้วไปครับพี่น้องครับผม ของบายานี่ก็แล้วไปน้าหนึ่งแล้วพี่น้องเหลืออีกน้าหนึ่งเนาะ ปีนี้เขางามสุคนพี่น้องน้ำบ่ท่วมเขางามสุคนนะครับ อืม พี่น้องใส่ปาก อืม เกลือ อืม อืม อืมปลาซิวปลาซิว กระเทียมเขียวๆ อืม อืม โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพีพี่น้องนะครับกินตำบักทั่วพี่น้องจานใหญ่ๆพี่น้องเผ็ดๆนะครับกับปลาทูทอดพี่น้องครับผมแล้วก็หมกปลาซิวอ่าวพี่น้องใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องนะครับหนาให้หนาหน้าหนาหนาวพี่น้องเนี่ยครับฝากพี่ฝากน้องนะครับดูแลสุขภาพนะพี่น้องนะผู้ใดเอาเข่าขึ้นเหล่าได้เข่าร้ายได้เข่าน้อยไปได้บ่ทันแล้วให้บ่ายะไปเกี่ยวซอยบ่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้บ่าวยะซ้ำนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่าวยะพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ